บทที่ สิบสอง ห้องตุ๊กตา คุณจัดการให้ฉันหน่อยสิคุณชิน ชาลิสาตรึงเข้ามาบอกกับเขาอย่างร้อนรน ด้วยสีหน้าที่โกรธเอาเรื่อง ให้ผมจัดการยังไงล่ะคุณ ก็ไล่พวกเขาไปไง พวกเขาจะมาทำแบบนี้กับบ้านฉันไม่ได้นะ โอเคเดี๋ยวผมคุยให้ ชินกฤตรับปาก พอเหมาะเวลาที่พวกเขาทั้งสอง เดินเข้ามาพบกับชินกฤตที่ยืนอยู่กลางห้องโถงรับแขก คุณเป็นไร เข้ามาที่นี่ทำไม แก้วตาหยุดหัวเราะกับแฟนหนุ่ม และเริ่มยิงคำถามกับชินกฤต ผมเป็นเลขาของคุณจักรวาล สั่งให้ผมมาดูแลบ้านของคุณชาลิสา ชินกฤตใช้ไหวพริบในการตอบคำถาม แต่สิ่งที่ได้รับตอบกลับจากแก้วตา กลับเป็นเสียงหัวเราะแหลมเสียดแทงโสตประสาท อะไรกันคุณ ดูแลอะไรอีก ขายก็ขายไปแล้ว ความจำเสื่อมหรือไง เมื่อกี้คุณว่าอะไรนะ ชินกฤตเริ่มเสียงเข้ม สีหน้าที่จริงจัง ของเขาเค้นถามเจ้าของเสียงที่แผดใส่เขาอย่างหงุดหงิด ก็เจ้านายคุณ เขาขายบ้านหลังนี้ไปตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ อีกไม่นานเจ้าของคนใหม่คงจะมารื้อ แล้วนี่คุณจะมาดูแลอะไรอีก ถ้างั้นผมขอไปเก็บของบางอย่างของคุณชาลิสาได้ไหม ชายหนุ่มใช้ไหวพริบอีกครั้ง เวลานี้เขาต้องการเจรจาหารือกับชาลิสา โดยต้องเป็นจุดที่ไม่มีใครเห็นเขาคุยกับวิญญาณสาว เอาสิคะ โน่น ห้องเธออยู่ชั้นสอง ประตูซ้ายมือสุด แก้วตาชี้ขึ้นไปด้านบนอย่างไม่ค่อยเต็มใจ ก่อนที่จะเข้าไปกอดแฟนหนุ่ม และเก็บของใช้ส่วนตัวก่อนที่จะออกไปจากที่นี่ อย่างไม่มีวันกลับมา ชินกฤตหันไปมองชาลิสา ที่กำลังอึ้งตาค้างกับสิ่งที่ได้เห็นและได้ยิน น้ำตาของเธอคลอเบ้า แทบไม่น่าเชื่อว่า ผีก็ร้องไห้ได้เหมือนกัน เขาเห็นเธอแล้วก็ยิ่งใจเสีย จึงพยักหน้าให้สัญญาณกับเธอ เพื่อเดินไปที่ห้องนอนส่วนตัวของชาลิสา ขณะที่เขาเดินขึ้นไปชั้นบน แก้วตาและหวานใจของเธอ เก็บข้าวของที่ต้องการเสียงโครมคราม โดยไม่ได้สนใจชินกฤตแม้แต่น้อย ทั้งสองพูดคุยตะโกนกันอย่างไม่มีความเกรงใจ โดยไม่รู้ว่าชาลิสาได้ยินคำเหล่านั้นจากคนใช้ที่เคยสนิทเหมือนญาติทุกคำ ทุกย่างก้าวของเธอ ขณะเดินขึ้นไปชั้นบนจนถึงห้องนอนเปี่ยมไปด้วยความเจ็บปวดหัวใจ ชินกฤษนิ่งเงียบ สายตาของเขามองหญิงสาวด้วยความเห็นใจอยู่ไม่น้อย ชาลิสายืนนิ่งมองออกไปนอกหน้าต่างห้องนอน ขณะที่น้ำตาของเธอไหลริน เขาเองก็ไม่รู้จะทำลายบรรยากาศที่เงียบงันแห่งนี้ ด้วยคำพูดอะไรจึงจะเหมาะสมกับสถานการณ์เช่นนี้ เพราะความรักของชาลิสาต่อบ้านหลังนี้ คงไม่มีคำพูดใดที่จะทำให้เธอหายโศกเศร้าได้โดยง่าย วิญญาณของคุณพ่อคุณแม่ พวกเขาไปที่ไหนกันแล้วนะ ชาลิสาสะอื้นและเอ่ยขึ้นทำลายความเงียบ ระหว่างเขาและเธอ ชินกฤษรู้สึกโล่งใจที่หญิงสาวกลับคืนสติ และดูเหมือนจะยอมรับความจริง แม้ว่าแววตาของเธอจะเต็มเปี่ยมไปด้วยความเศร้าหมองก็ตาม ญาติของคุณคนอื่นๆ พวกเขาไปไหนกันหมด ฉันมีลุง ลูกพี่ลูกน้องของคุณแม่ เป็นญาติคนเดียวที่พอจะสนิทด้วย ตอนนี้ท่านน่าจะทำงานอยู่อังกฤษ ฉันไม่ได้ติดต่อท่านมาปีกว่าแล้ว คุณพอจะมีเบอร์โทรหรืออีเมลหรือที่อยู่ที่ติดต่อเขาได้ไหม เผื่อบางทีผมอาจจะช่วยคุณได้ ชาลิสาส่ายหน้าเบาๆ สายตาของเธอมองทอดออกไปไร้จุดหมาย ชินกฤษเข้าใจแล้วว่า เวลานี้หญิงสาวคงอ่อนล้าหัวใจเป็นอย่างมาก กับสิ่งที่เธอต้องสูญเสีย ไม่ใช่เพียงชีวิตของเธอ ทุกสิ่งที่นี่ ที่เธอรักเธอก็สูญเสียมันไปเช่นกัน เขารู้สึกเห็นใจ และสงสารชาลิสาจับใจ และเจ็บใจที่ไม่สามารถช่วยเหลืออะไรเธอได้ เราไปจากที่นี่เถอะ คงไม่มีอะไรให้เราต้องทำต่อไปแล้ว ว่าแต่คุณอยากได้อะไรกลับไปบ้างหรือเปล่า ชินกฤษเริ่มให้ความสนใจสิ่งของที่วางอยู่รอบห้องนอนของชาริสา มันเป็นห้องนอนที่ตกแต่งให้ดูอบอุ่น มุมต่างๆของห้องประดับด้วยตุ๊กตาหลากสีหลากชนิด เพราะครอบครัวของเธอทำกิจการผลิตตุ๊กตา เธอจึงมีของเล่นของประดับเป็นตุ๊กตามากมาย โชคดีที่แก้วตา ไม่เข้ามารื้อค้นห้องนอนของชาลิสา เพราะแก้วตาเองก็เป็นคนที่กลัวผีเอามากๆ การหันเหความสนใจของชาลิสา ให้หายโศกเศร้านั้นได้ผล ชาลิสาปาดน้ำตาทิ้ง และเดินไปหยิบตุ๊กตาผ้าตัวหนึ่งที่จำลองรูปลักษณ์ของเธอ เป็นตุ๊กตาสาวน้อยที่มีผมสีน้ำตาลยาวสลวย ผิวขาวสะอาดอมยิ้มอย่างอารมณ์ดี เสื้อผ้าของตุ๊กตาตัวนี้ สวมใส่ชุดกระโปรงสีขาวน่ารัก น่าแปลกที่เธอสามารถหยิบจับข้าวของในห้องนี้ได้ตามใจนึก ขณะที่สิ่งของอื่นที่ไม่ได้อยู่ในห้องนี้ เธอต้องใช้พลังในการหยิบจับเป็นอย่างมาก จนต้องหลับลึกถึงสามวันทุกครั้งไป คุณรู้ไหม ตุ๊กตาในห้องนี้ ฉันเป็นคนออกแบบทุกตัวเลยนะ สีหน้าของชาลิสาผ่อนคลายอย่างเห็นได้ชัด เมื่อเธอพูดถึงตุ๊กตาผลงานของเธอ ทำให้ชินกฤตรู้สึกคลายความเป็นห่วงได้บ้าง คุณพ่อคุณแม่ของคุณ พวกเขาคงภูมิใจในตัวคุณมาก ชินกฤตมองดูเหล่าตุ๊กตาที่วางเรียงกันตามมุมต่างๆของห้อง เขาหยิบตัวหนึ่งขึ้นมาดูใกล้ๆ ตุ๊กตาตัวนี้เป็นแบบยอดนิยมตัวหนึ่ง หลายปีก่อนสร้างยอดขายมหาศาลให้กับบริษัททิพย์โกศล จนเป็นข่าวดังอยู่นาน และตัวอื่นในห้องนี้ก็เช่นกัน เป็นตุ๊กตาที่ทำให้บริษัททิพย์โกศล เปลี่ยนสถานะจากกิจการธรรมดา กลายเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่แห่งวงการออกแบบและผลิตตุ๊กตา แต่เป็นที่น่าเสียดายที่บริษัททิพย์โกศล ตัดสินใจเลิกกิจการกระทันหันด้วยเหตุผลส่วนตัว ชินกฤตรู้สึกทึ่งในความสามารถของหญิงสาว เมื่อยามที่ยังมีชีวิต หลายครั้งที่เขาไปตามห้างสรรพสินค้า จะมีตุ๊กตาแบรนด์นี้ปรากฏตามร้านค้าต่างๆ บางร้านใช้สินค้าของทิพย์โกศลประดับตกแต่งร้าน อีกทั้งป้ายโฆษณา ก็จะมีแบรนด์นี้ปรากฏอยู่บ่อยครั้ง ที่แท้ ผู้ออกแบบตุ๊กตาเหล่านั้นก็คือชาลิสา วิญญาณสาวที่อยู่ตรงหน้าเขานี่เอง ไปกันเถอะค่ะ คุณหยิบถือไปนะ ชินกฤตยื่นตุ๊กตาที่เธอเลือกให้กับชินกฤต เขามองแววตาที่สดชื่นขึ้นของชาลิสา แล้วเกิดความคิดที่จะช่วยเหลือเธอ ก่อนหน้านี้ เขาคิดว่าคนที่ตายไปแล้ว ควรจะละทิ้งทุกอย่าง แต่คุณค่าของบางสิ่งบางอย่างมันก็ยากเกินที่จะทิ้งได้ลง